ครับสวัสดีครับชาวยูทูบเบอร์วันนี้วันพุธที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกสี่ ขณะนี้เวลาก็ประมาณสักเก้าโมงหน่อยๆนะ กลับมานั่งทานกาแฟที่บ้านคุณดาว ตรงข้ามกับ ซอยของผู้รายงานเองก็อยู่ตรงซอยซอยหกอะนะอยู่ที่ซอยหกบ้านคุณดาว สภาพ นั่งทานกาแฟกันฮะเช้าๆทานกาแฟกัน ชาอูหลงชาอูหลงอันนี้คือพระเอกไอ้ตัวนี้คือพระเอกไอ้ตัวนี้โอ้โหเขาน่ารักมากตัวเนี้ย ตัวนี้เขาน่ารักมากตัวเนี้ยนะฮะชาอูหลง บรรยากาศ ชิวๆฮะนั่งทำบรรยากาศกันชิวๆมีชาอะไรบ้างเนี่ย มีชาอูหลงมี ขนมมีอะไรของทานแล้วก็ก็จัด ซุ้มดูดิจัดซุ้ม กับบรรยากาศชิวๆเย็นๆที่บ้านคุณดาวฮะบรรยากาศน่านั่ง อันนั้นก็เป็นลูกน้องเขาอะนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เขาน่ารักมาก ตัวนี้เขาน่ารักมากโอ้ยเขามีการเสยะเสยะยิ้มเสยะยิ้ม <laughs> ครับ มีการเสยะยิ้ม ครับว่างๆก็ขอเชิญนะครับมาทานกาแฟที่บ้านของทางพี่ที่เรามีกาแฟยี่ห้อนี้เขาบอกว่าอร่อยนะฮะมีกาแฟมีขนมปังมีชาด้วย อันนี้ชา อากาศเย็นๆอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับการทานกาแฟ ครับก็ ขอเชิญชวนครับขอเชิญชวนมา ทานกาแฟกันว่างๆนะฮะที่ซอยหกนะครับ ก็ขณะนี้ผู้รายงานเองก็เนี่ยนั่งทานกาแฟอยู่ตรงนี้นี่เป็นสภาพโดยรอบนะ สภาพโดยรอบอากาศก็เย็นๆสบายนะเย็นสบาย วันนี้รู้สึกจะเย็นนิดนึงอุณหภูมิน่าจะประมาณสิบสามองศานะน่าจะสิบสามองศา ก็พิธีเขาก็จัดบ้านสวยนะให้ดูบรรยากาศของบ้านพิธีฮะ บ้านพิธีก็สวยนะฮะอันนี้รายงานให้หน่อยโอ้จัดสวยงามในต้นมงต้นไม้ หน้าร้านอันนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะเนี่ยต้นเนี้ยดอกสวย ดอกสวยงามดี มีบัวด้วยนะมีบัวด้วยมีบัวด้วย มีบัวที่บ้านพิธีเขามีบัว ก็จัดหน้าร้านสวยงามน่านั่ง ทานกาแฟ เช้าๆมะม่วงก็ออกดอกแล้วมะม่วงเขานะดูมะม่วงออกดอกน่าจะได้กินแล้วล่ะมะม่วง ตรงนี้ก็อยู่ที่ซอยหกใกล้ๆกับบ้านของผู้รายงานเอง นะฮะ ก็บรรยากาศกันก็อย่างเงี้ยครับนั่งกินกันสบายใกล้ๆเพื่อนบ้านกันเนาะ เพื่อนบ้านกันแค่แค่นี้แหละครับ อ่ายังไงเดี๋ยวรอพิธีพิธีไปเอาน้ำร้อนบอกว่าน้ำร้อนยังไม่ร้อน อันนี้ชาแก้วชาก็น่ารักดี ดูแก้วชาดิน่ารักดี ก็จะมีน้องหมานั่งเป็นเพื่อนน้องหมานั่งเป็นเพื่อนนะ เขา ไม่ <coughs> รู้ว่าเขาหนาวเปล่านะเขาเขาขนเยอะคงจะไม่หนาวมั้งน้องหมา นะฮะ ก็ให้ชมบรรยากาศเดี๋ยวยังไงก็ขอจบจบคลิปตรงนี้ไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยรายงานอีกทีนะครับขอบคุณมากครับ